รางวัลอีกแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้
ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะที่ ที่ปีเนี้ยก็จะมีเพลงรักแรก แล้วก็มีสำหรับงานเนี้ยจะมีอีกหลาย ๆ เพลงที่เข้าชิง แล้วก็รู้สึกดีใจแทนศิลปินทุก ๆ คนด้วยที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็จริง ๆ แล้วพอเวลามีอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่า เออ ผลงานมันยังได้มาตรฐานที่เข้าตากรรมการอยู่นะ หรือว่า เอ่อ ยังเป็นที่นิยมสำหรับการโหวตอยู่ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ส่วนแรกเลยที่อ้ำทำเพลง อ้ำจะกลัวว่า กลัวว่าคนฟังจะไม่ชอบหรือ feedback ไม่ดี แล้วกลัวว่าศิลปินน่ะจะเสียใจ ก็เลยรู้สึกว่าเวลามันมีรางวัลอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็มันไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ว่ามันเป็นรางวัลที่เหมือนให้ศิลปินเขาได้ภาคภูมิใจในงานที่ทำด้วยกันด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าเอ่อถ้าเพลงที่แอมแต่งปุ๊บเนี่ยนอกจากจะดังแล้วยังกวาดรางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออจะพูดตรงนี้เลย
ก็ ก็จริง ๆ แล้วเราอะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือว่าตอนเนี้ย แต่ว่า อ่า ตอนเนี้ยเราอาจจะ อ้ำว่าอาจจะได้รับโอกาสที่ดีขึ้นด้วยว่า เอ่อ อย่างเช่น สมมุติว่า เมื่อก่อนเราอาจจะมีโอกาสได้ทำจำนวนเพลงที่น้อยกว่านี้ แล้วก็ความสามารถของตัวเองที่มันได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าตอนเนี้ยเราอาจจะแบบเหมือนมีความชำนาญมากขึ้น มีความเข้าใจศิลปินแต่ละคนได้แบบลึกขึ้นน่ะค่ะ แล้วก็ศิลปินหลาย ๆ คนที่เหมือนพอ พอผ่านเวลาไปแล้วเราได้รู้จักคนเพิ่ม มีคนที่คลิกกับเราหลาย ๆ คนขึ้นน่ะค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบทำงานออกมาได้ โฟลว์ ขึ้น แต่ว่าเรื่องของความนิยมอันเนี้ย ก็คือแบบจะบอกทุกคนเลยว่ามันคาด คาดหวังยาก แต่ว่าก็ต้องฝาก
แต่คาดหวังได้ <laughs>
เอ๊ย ได้นิดหน่อย ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คนฟังเพลงไทยทุกคน แล้วก็ เอ่อ เสียงตอบรับจากประชาชนอยู่ดีค่ะ
อ่ะถามถึงเพลงล่าสุดของ
อย่างล่าสุดล่าสุดน้องแต่งให้หนุ่มฮอตเจมีไนน์
เจมีไนน์ ก็คือของเจมีไนน์เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่จริง ๆ รู้จักกับน้องมาสักพักหนึ่ง แล้วก็ตั้งแต่เพลงที่แล้วอะเป็นเพลงเอาอะไรว่ามา แต่ว่าเพลงเนี้ยค่ะ เอ่อ เพลงที่แล้วเนี่ยอ้ำทำร่วมกับพี่หนึ่ง อี ที ซี ค่ะ แต่ว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เหมือนรับมา produce เลย แล้วก็ทำ ทำร่วมกับพี่ชนนะคะ ซึ่งเพลงเนี้ยเป็นเพลงแรกที่เจมีไนน์เนี่ยมาอยู่ Riser Music แล้วก็เดบิวต์ในฐานะที่เป็นศิลปินเดี่ยวจริง ๆ ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราคุยกันเยอะเหมือนกันว่าเราจะทำเพลงแบบไหนให้น้องดี เพราะว่าอ้ำอะรู้สึกว่าน้องอะมีเพลงที่แบบโยก ๆ มาหลายเพลงแล้ว ก็ลองเพลงช้าดูไหม แล้วก็อ้ำอะมั่นใจในเสียงร้องเขามาก ๆ อ้ำมั่นใจมากว่าเจมีไนน์เนี่ยร้องเพลงช้าแล้วเพราะแน่นอน ก็เลยตัดสินใจทำเพลงที่มีจังหวะค่อนข้าง ค่อนข้างจะเป็น medium ช้าให้เขา เพื่อให้เขาได้ถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็เขาเป็นคนที่สื่อสารอารมณ์ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ
เล่าถึงการทำงานกับน้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะแฟนๆน่าจะอยากรู้กันเยอะ
ก็ จริง ๆ เป็น เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ทำงานด้วยแล้วสนุก เพราะว่าเขาอะเป็นคนมีความชัดเจน แต่ว่าในความชัดเจนน่ะเขาก็มีการแชร์กับพวกเราค่ะ คือสมมุติว่า เอ่อ เขาอะคิดอะไรเขาจะบอกเราตรง ๆ เลย คือเจมีไนน์เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเขาไม่โอเคอะ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบว่าจะไปบ่นที่ ที่ไหน เขาบอกเรา แล้วเขาจะแบบว่าแชร์กับเราตรง ๆ เลยว่า "พี่ผมอะอยากได้เสียงเบสที่มันแบบหนัก ๆ กว่านี้ได้ไหม?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชอบมาก ๆ เลยที่เขา ที่เขาบอกเราอะค่ะ แล้วก็เราจะได้ทำงานออกมา เราก็อยากให้เขาอะภูมิใจในชิ้นงานของตัวเองค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณเจมีไนน์มากที่เปิดใจกับพวกพี่ แล้วก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยพอวันที่เขามาอัดอะค่ะ จริง ๆ ช่วงนั้นเจมีไนน์เนี่ยยุ่งมาก ๆ แล้วก็มีคิววันเดียวเท่านั้น แล้วก็น้องก็แบบเหมือนมาอยู่กับเรานานมากค่ะ จนเอาจนได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมีตอนแรก ๆ อาจจะมีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ยังไม่ค่อยไหว เราก็แบบ อะ นั่งพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาอีกรอบ อะไรอย่างเงี้ย จนแบบรู้สึกว่าอยู่กันถึงตีหนึ่ง แล้วก็พอผลงานที่ออกมาแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่า
พอใจ
พอใจ แล้วก็ฟัง ทุกวันนี้ก็ยังฟัง ฟังเนี่ยกับเพลงจำนนกับเพลงใกล้เกินก็ฟังวน ๆ ดาวเดิมด้วยค่ะ <chuckles> ฟังหลายเพลงที่ออกในช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็น
เออๆ
vibe ที่แบบฟังต่อกันได้ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเจมีไนน์ด้วยที่แบบว่า เอ่อ อั้มรู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความเป็นศิลปินจริง ๆค่ะ
อืม ๆ ๆ แล้วตอนนี้แบบซุ่มทำเพลงให้ศิลปินเบอร์ไหนอีกไหมคะใช่
ซุ่มทำให้ใครอีกเหรอ ถ้าซุ่มก็คือบอกไม่ได้ไงล่ะเออ
ที่แบบบอกว่า <chuckles> ที่แบบบอกได้แล้ว บอกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกได้แล้วเหรอคะ บอกได้แล้วก็น่าจะมีนุนิวค่ะ
อา
บอกได้ไหมนะ เดี๋ยวคนรู้อยู่แล้ว คนรู้อยู่แล้วค่ะ
อา ๆ
ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวมีให้ฟังต่อเนื่องเลยค่ะ เร็ว ๆ นี้ค่ะ อีกหลาย ๆ คนเลยค่ะ
อ๋อ เนาะ งั้นอยากให้ฝากถึง เอ่อ นักร้องรุ่นใหม่หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็แบบแนะนำใช่
น้อง ๆ ใช่ไหมคะ ก็ตอนเนี้ยค่ะ ก็จะมีน้อง ๆ หลายคนที่เข้ามาถามเหมือนกันค่ะว่าแบบ เอ่อ มีอะไรแนะนำไหมในการเป็นศิลปิน อะไรเงี้ยค่ะ อั้มก็อยากจะบอกว่า จริง ๆ แล้วอะ ตอนเนี้ยวงการเพลงไทยอะมีความหวังนะคะ เพราะว่าอั้มรู้สึกว่าวงการเพลงเนี่ยเปิดกว้างขึ้น แล้วก็ให้โอกาสกับ อ่า นักร้องหน้าใหม่ที่จะได้มีพื้นที่เยอะขึ้น มันมี มี stage หรือว่าอย่าง T-Pop Stage อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญที่หนึ่งที่ให้ศิลปินได้โชว์ความสามารถ แล้วก็ เอ่อ เรามีความตื่นตัวของคนฟังเพลงอะค่ะ มีงานอิเวนต์หรืออะไรที่แบบ มันเป็นพื้นที่ที่น้อง ๆ อะจะได้โชว์ความสามารถ มีแฟนคลับที่เขามีความเข้าใจว่าจะ support ศิลปินอย่างไรเยอะขึ้นค่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบต้องฝ่าฟันกับพวก Algorithm อะไรเงี้ยนิดหนึ่งนะ แต่ว่าไม่อยากให้ท้อ เพราะว่า เอ่อ อยากให้ อยากให้นาทีแรกที่น้องทำงานน่ะค่ะ อยากให้น้องทำด้วยความสุขในการทำงานก่อน แล้วก็ด้วยความตั้งใจดีที่จะทำงานให้ดี แล้วก็อยากจะแบบส่งความสุขให้คนฟังอะค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดีไปเองค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก
ใช่ขอบคุณค่ะ